เรื่องย่อละครจากศัตรูสู่หัวใจ โสภิตาอันธำรง ลูกสาวคนโตของโภคินอันธำรง เจ้าของธุรกิจค้าไม้ ฉายานางพญา เป็นคนเชื่อมั่นในความคิดของตนเองแบบสุดโต่ง เจ้าระเบียบ ไม่รู้จักประนีประนอม ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด ไม่มีตรงกลาง โสภิตาเกลียดการโดนหักหลัง เพราะในวัยเด็ก แม่ของเธอหักหลังพ่อด้วยการคบชู้และพากันหนีหายไป โดยทิ้งเธอกับสรารินอันธำรง โดยไม่เหลียวหลังกลับมา โสภิตาจึงต้องรับบทบาททั้งเป็นพี่และเป็นแม่ ดูแลสรารินอย่างเข้มงวด เพราะหลังจากแม่ทิ้งเธอทั้งสองไป สรารินก็กลายเป็นเด็กเศร้าสร้อย อมทุกข์ พูดจาน้อยคำ จนต้องสื่อสารผ่านทางตัวหนังสือ จนกระทั่งสรารินโตเป็นสาวอนุภาพแห่งความรักทำให้สรารินยอมพูดจากับผู้คนมากยิ่งขึ้น แต่โสภิตากลับขัดขวางความรักครั้งนี้แบบสุดตัว เพราะแฟนหนุ่มของน้องสาวคือเจด ที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกในคดีฆ่าคนตาย เจด อดีตนักกีฬายิงปืนอนาคตไกล เพิ่งจะติดทีมชาติ แต่ชีวิตต้องพบจุดพลิกผันครั้งใหญ่ เมื่อเกิดวิวาทกับนักกีฬายิงปืน อีกฝ่ายมีมากกว่าจึงรุมทำร้ายเขา อารมณ์เลือดร้อนบวกสัญชาตญาณ ทำให้เจดใช้ปืนขู่ฝ่ายตรงข้าม แต่กระสุนกลับโดนเข้าที่จุดสำคัญของคู่กรณี ทำให้ฝ่ายนั้นเสียชีวิต เจดถูกฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ศาลพิพากษาจำคุก หก ปี รับสารภาพยกโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือจำคุกเพียง สาม ปี เมื่อเจดพ้นโทษออกมาจากคุกเขาก็โดนบิดาซึ่งยึดถือมั่นในชื่อเสียงของวงตระกูล ตัดขาดจากครอบครัว และห้ามใช้นามสกุลเดิมอีก เจดเสียใจหนัก หันหน้าไปพึ่งเหล้าจนเมามาย เดินโซซัดโซเซไปบนสะพาน และที่นั่นเขาได้พบกับสราริน ที่กำลังจะกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย เจดแกล้งจะฆ่าตัวตายพร้อมกับสราริน เพราะชีวิตเขาก็บัดซบ เกินกว่าจะทนมีชีวิตอยู่ต่อไปสรารินหลงกล ลืมเรื่องฆ่าตัวตาย หันมาปลอบโยนให้กำลังใจเจดแทน ความรักเริ่มก่อตัวขึ้นและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เจดไม่ระแคะระคายเลยว่า เขารักสรารินเพียงข้างเดียว สรารินเก็บซ่อนผู้ชายอีกคนไว้ไม่ให้ใครล่วงรู้ แม้แต่โสภิตาผู้เป็นพี่สาว โสภิตากีดกันน้องสาวจากเจด และดูถูกถากถางเจดสารพัดและใช้ความเจ้าเล่ห์ทางธุรกิจกลั่นแกล้งธุรกิจร้านกาแฟของเจด จนลูกค้าหดหาย เจดปะทะคารมกับโสภิตาหลายครั้ง จนวันหนึ่งเขาถูกกลุ่มนักเลงรุมทำร้าย และนำไปทิ้งไว้ข้างถนนในสภาพเจ็บปางตาย พร้อมคำขู่ให้เลิกยุ่งกับสราริน หนำซ้ำยังเผาร้านกาแฟของเจดจนหมดเนื้อหมดตัว เจตปักใจเชื่อว่าโสภิตาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่ความจริงแล้วโสภิตาไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้ด้วยเลย คนที่ส่งนักเลงไปซ้อมเจตและเผาร้านกาแฟคือระวิน คู่มั่นของโสภิตานั่นเอง ระวินแอบหลงรักสรารินจนเกิดเป็นความหึงหวง ไม่อยากให้สรารินสมหวังกับเจต เมื่อเจตถูกกีดกันทุกทางจนไม่สามารถติดต่อสรารินได้ เจตจึงบุกไปที่บ้านอันธรรมรงค์ แต่กลับพบคนในบ้านสวมชุดดำไว้ทุกข์ เขาลองโทรไปเบอร์บ้าน คนใช้ก็รับสายบอกเพียงว่าสรารินเสียแล้ว เธอฆ่าตัวตาย เจตช็อกกับข่าวร้ายที่ได้รู้ เขาไปร่วมงานศพแฟนสาว แต่ถูกโสภิตาไล่เหมือนหมูเหมือนหมา เจตเกลียดโสภิตา และโทษว่าเป็นความผิดของเธอ ที่สร้างแรงกดดันจนสรารินรับไม่ไหว และเลือกความตายเป็นทางออก ขณะที่โสภิตาก็มั่นใจว่าเจตคือต้นเหตุการตายของน้องสาว สรารินฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับ และสิ่งที่ทำให้โสภิตาตกตะลึงคือ น้องสาวตกเลือดและติดเชื้อหลังการทำแท้ง โสภิตาปิดเรื่องท้องไว้เป็นความลับ เพราะกลัวบิดาจะแบกรับความสะเทือนใจครั้งนี้ไว้ไม่ไหว และเมื่อยิ่งอ่านสมุดบันทึกของสราริน ความโกรธเกลียดเจตก็ยิ่งทวีคูณเป็นร้อยเท่าพันทวี สมุดบันทึกเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การค้นพบว่า ใครคือคนรักปริศนาของสราริน ใครคือพ่อของเด็กในท้อง ข้อความในสมุดบันทึกก่อให้เกิดข้อกังขามากมาย สรารินเขียนเรื่องราวของชายคนหนึ่งไว้เกือบทุกหน้า โดยไม่ระบุชื่อเสียงเรียงนาม น่าเสียดายที่โสภิตาทนอ่านตัวหนังสือที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของสรารินได้เพียงไม่กี่หน้า โสภิตาก็มั่นใจว่าผู้ชายที่สรารินเขียนถึงคือเจต โสภิตามั่นใจเสมอว่าเธอมองคนไม่ผิด แต่จิตใจมนุษย์นั้นยากแท้หยั่งถึง คนที่ไว้ใจอาจเป็นคนใกล้ตัวที่โสภิตาคาดไม่ถึง จุดเริ่มต้นแห่งการค้นหาความจริง กลโกงและการหักหลังเริ่มขึ้นเมื่อ โสภิตาบังเอิญได้ยินแผนการลักลอบนำเข้าไม้ผิดกฎหมายของกรีธา ผู้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทอันธรรมรงค์และเป็นเพื่อนสนิทของพ่อเธอ โสภิตานำเรื่องนี้ไปบอกกับระวินผู้เป็นคู่มั่น เพื่อขอคำปรึกษา ระวินห้ามไม่ให้โสภิตาแจ้งตำรวจ ควรหาหลักฐานมัดตัวกรีธาให้ดิ้นไม่หลุด เพราะเกรงว่ากรีธาอาจมีกลุ่มอิทธิพลหนุนหลังอยู่ โสภิตาคอยตามโดยไม่รู้เลยว่า ระวินคือหนึ่งในขบวนการค้าไม้เถื่อนของกรีธา คนที่รักคือคนที่หักหลัง เมื่อกรีธารู้ว่าเธอแอบได้ยินแผนการชั่วของเขา กรีธาจึงคิดกำจัดเธอให้เร็วที่สุด มีการจ้างคนจัดหามือปืนเป็นทอดๆ และมือปืนที่รับงานสังหารโสภิตาก็คือเจต ที่โดนมรสุมชีวิตเล่นงาน จนเดินไปสู่ทางตัน เขาตัดสินใจรับงานนี้ ในวันชี้เป้า ชายหนุ่มถึงกับช็อก เมื่อเห็นว่าเหยื่อของเขาก็คือโสภิตา ผู้หญิงที่เลือดเย็นที่ทำลายชีวิตเขาและคนที่เขารัก วันสังหารถูกกำหนดขึ้นในทันทีที่เจตยอมรับงาน วันนั้นรวินพาโสภิตาไปกินอาหารที่โรงแรม โดยที่ไม่รู้ว่าเจตจับตาดูอยู่ตลอด มือปืนหนุ่มรอจังหวะที่โสภิตาอยู่ตามลำพัง เขาจับเธอได้อย่างง่ายดาย เพราะเธออยู่ในอาการไม่สบายจึงไร้เรี่ยวแรง จังหวะที่เจตจะเอาปืนจ่อหัวเพื่อดับชีวิตของโสภิตา หญิงสาวไม่ร้องขอชีวิตเลยแม้แต่น้อย หนำซ้ำยังด่าทอเจตว่าเป็นคนชั่วที่ทำลายชีวิตลูกในไส้ของตัวเอง ทำให้สรารินฆ่าตัวตาย เจตตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน สรารินมีลูกกับเขาได้อย่างไร ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสรารินเลย เจตเปลี่ยนใจไม่ฆ่าโสภิตา เพื่อสืบหาความจริงทั้งหมด เจตพาโสภิตาไปขังไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของสุพงษ์เพื่อนสนิท คนที่เกลียดกันเข้าไส้กลับต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ โสภิตาคิดว่าเจตจับตัวเธอมาเพราะความแค้นส่วนตัว ซึ่งเจตก็ไม่แก้ต่างใดๆ ขณะที่เจตก็กล่าวหาว่าเธอเป็นคนวางเพลิงร้านกาแฟของเขา โสภิตาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เจตก็ไม่เชื่อ ระหว่างที่ถูกขังให้สิ้นอิสรภาพ หญิงสาวหาทางหนีตลอดเวลา แต่เจตก็รู้ทันทุกครั้ง สงครามคารมระหว่างคนทั้งสองคนจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยไม่มีใครยอมใคร หลายครั้งที่เจตอยากเลิกยุ่งกับเรื่องนี้ แล้วปล่อยเธอไปตามชะตากรรม แต่พอคิดถึงสราริน เขาก็ทำไม่ลง ขณะเดียวกัน เขาก็ไม่รู้ว่าศัตรูของโสภิตาคือใคร และตอนนี้ไม่ใช่โสภิตาคนเดียวที่ตกอยู่ในอันตราย เจตก็เอาชีวิตของตัวเองเข้ามาแขวนอยู่บนเส้นด้ายด้วย ถ้าพวกมือปืนรู้ว่าเขาช่วยชีวิตเหยื่อ คงมีการล่าหัวตัดตอนเขาเกิดขึ้น เจตจึงยอมบอกความจริงว่าไม่ได้จับตัวโสภิตามาเพื่อสะสางแค้นส่วนตัว แต่มีคนจ้างฆ่าเธอต่างหาก โสภิตามั่นใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดคือกรีธา เธอมองเจตในแง่ดีขึ้นและไม่คิดหนีอีก ด้านโพคินกำลังหัวใจสลายกับการหายตัวไปของลูกสาวคนโต แม้จะมีภรรยาใหม่อย่างสุภัตราคอยอยู่เคียงข้างแต่ความเครียดก็ส่งผลทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงยิ่งทรุดโทรม รวินอาสาเข้าไปช่วยดูแลอันธำรงวูดแลนด์ทำให้รวินพบกับสุภัทราถี่ขึ้นแม้สุภัทราจะเป็นแม่เลี้ยงของโสภิตาแต่อีกไม่นานรวินก็จะมาเป็นลูกเขยของนางแต่เขากลับรู้สึกอึดอัดที่อยู่ใกล้ผู้หญิงสูงวัยผู้นี้มีบางอย่างในแววตาและท่าทางของสุภัทราที่บอกว่านางไม่ได้มองรวินเป็นแค่เพียงว่าที่ลูกเขยแต่ลึกซึ้งเกินกว่านั้น เจตจัดฉากให้กรีธาหลงเชื่อว่าโสภิตาตายแล้วขณะเดียวกันก็เดินแผนต่อด้วยการส่งโสภิตากลับบ้านโดยอนุญาตให้โสภิตาโทรหาคู่มั่นแต่เจตยังไม่ทันพาเธอไปถึงจุดนัดหมายก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งบุกมาที่อพาร์ตเมนต์ทั้งสองจึงต้องหนีไปอยู่ที่บ้านสวนของเพื่อนเจตที่อยุธยาชั่วคราว เจตยิ่งมั่นใจว่ารวินรู้เห็นเพราะกลุ่มชายฉกรรจ์บุกมาที่คอนโดหลังจากที่โสภิตาส่งข่าวบอกคู่มั่นได้เพียงไม่นานแต่โสภิตาไม่ยอมเชื่อแถมยังด่าเจตว่าฆ่าลูกเจตได้สืบรู้ความจริงจากหลักฐานนามบัตรร้านอาหารซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายเจอกันของสราลินและผู้ชายปริศนาจึงพบว่าพ่อของเด็กในท้องเป็นใครมาร่วมกันไขปริศนาการตายของสรารินไปพร้อมๆกับเจต และจากศัตรูจะเดินทางสู่หัวใจได้อย่างไร ติดตามความสนุกนี้ได้ในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจที่จะออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีเริ่มออกอากาศตอนแรกวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต่อความยาวสาวมาเล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ